สีเขาครับผมสีเขา มาเลยครับ สีข้าวเจ้าไปแล้ว
เอ๊ะมีแต่เพียงมัน
สีข้าวเจ้าไปแล้วได้ ได้ยี่สิบกว่ากระสอบ
กินอะไรเขากันเลย เอาจนแหงมันเอาใครว่า
เหลืออยู่กองหนึงครับข้าวเหนียว
แหงดีเนาะ
และข้าวเหนียว
บ่ขึ้นไปคู่ปนวลกันย้อนนี่เหนียวเสี้ยวมือเดียวนี่แหละ
<laughs>
พอจนแข็งเนาะหากินเขาหัน
เหลือต่อครับเหลือต่อ ต่ออีกจักหน่อยหนึง ต้องบรรยากาศครับผม
รถหัวขี้เขา อย่างที่ไปคุยกัน นั่นหอด
พักยกครับผมถอนก่อนถอนก่อน
มามามา มาอีก ว่า
เก็บเขาครับเก็บเขา
โอ้ยใครแต่งเมียเลยตัว
ไอ้
นี่แต่ก่อนเนี่ยข่อยมีแม่ข่อยแต่งเมียเล่นนั่น
อันนี้ เฮียต่ำเฮียต่ำตรงสองตัวนี้
ข่อยยันดีนะย้อนข่อยข่อยมาบ้านข่อยบ่เล่นโทรศัพท์
<laughs> เออ เฮียต่ำหำตรงสองครับผมเลย
อยู่พ่อแม่จังไหน
<laughs> นะครับผม
โอ้ยเหยียบต้นมะม่วง
<laughs>
ข้ากูบ่ได้ย่านหรอก
เอาเฮียตอบสั่งดีๆเด้อเฮียต่ำหำตรงสั่งดีๆ
ไปจังไหนคนไม่ฆ่ากูฆ่าตัว
นะครับ รอสีข้าวเหนียวครับผมรอบนี้ข้าวเจ้าได้ไปแล้ว นี่ข้าวเจ้าครับ ถ้าสีเขาวิธีแบบบานๆนะครับเนาะ นะครับ
เรียนกันสองคนนะ
รอเป็น
ดีดี
ขยับรถให้ตรงครับผม
กูบ่เข้าใจตัว ไอ้ขี่รถความกูยังจะมาอีก
นะครับเดี๋ยวไปติดตาม ต่อไปว่าสิได้จักสอบ
ก็ได้อยู่
ครับผมสีข้าวเหนียวต่อครับผมบัดเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปซอยเพิ่น จับกระสอบก่อนนะครับเนาะค่อยว่ากันไหมครับ ครับผม
โอ้ย
แล้วแล้วนะครับเด้อสีแล้วแล้วบัดนี้ ได้เวลาเก็บกวาดครับผม นะครับ อันนี้ส่วนที่ได้ครับผม เขาก็ราคาถือเนาะครับเนาะ เอาไว้กินครับผมเอาไว้กิน เขาราคาบ่กี่บาท เฮ็ดไปพอได้อยู่ได้กินครับโอ้นท้องไงท้องหน้าทั้งหมดครับผม
เจ้าดับแปลกคอวะ
ครับผมวันนี้ก็ ลงมาบ้านนะครับเนาะมาสีเขาครับผมนะครับ ได้เวลาเก็บ เก็บเศษเขานะครับเนาะ เก็บเศษเขาที่มันเหลือครับผม นะครับ นะครับ พากันเก็บนะครับเนาะเฮ็ดทั้งข้าวเจ้าเฮ็ดทั้งข้าวเหนียวครับผมพี่ดี ก็ได้อยู่นิดน้อยครับเอาขึ้นเหล้าเรียบร้อยแล้วครับผม จังได้กะขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะที่เข้ามารับชมครับผมวิถีแบบบ้านๆนะครับ สีเขาแบบบ้านๆเฮา หาอยู่หากินครับผม นี่ครับ อยู่ในพื้นที่อยู่หน้าครับผมอยู่หน้าอยู่ในสวน พื้นที่ข้างหลังนี่เป็นพื้นที่สวนครับผม ฝั่งปุ่นก็เป็นไร่นาครับ ฝั่งข้างหลังนะครับเนาะเป็นไร่นา ขนขึ้นมาจากปุ่นครับ ได้พอได้กินมุมปีก็ยังดีครับผมบ่พอได้ขายหรอกครับผมเฮ็ดไว้กินซื่อๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ